พริกก็เก็บแล้วเมื่อวานนี้ ยอดผักบุ้ง พริกยายก็กำลังออกใหม่อีกจ้าพ่อ โอ้ย ให้ได้กินหมากเนี่ยเด้อให้ได้ออกหมากออกผลให้ยายได้กินแน่ลูก ไปพาไปเบิ่งหน่อไม้ด้วยวันนี้หน่อไม้ก็ใส่เสียมน้ำอยู่ เลาะหาเอาหน่อไม้ หลายมือแล้วยายก็ได้ หน่อไม้ก็สียาวๆก็สีหลายๆแล้วก็จับหน่อไม้ออกไปเฮ็ดจ้ามื้อนี้ <laughs> ยิ้มค่ะยิ้ม เด้อหน่อไม้มาสับหน่อไม้น้ำยายเด้อ สิไปเฮ็ดเมนูได้ดอกสับออกไปก็เอาไว้หลายก็มือนี่ก็สิยาวโพด สับหน่อไม้หวกออกไปเฮ็ดหยังน้อบัดนี้หน่อไม้หวกคอยจ้า เสาร์วันพฤหัส สายแน่นั่นแหละ ยายก็สิพาเลาะเขาสวนนะจ้ะ นี่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งมาชม สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนเสียมน้ำอยู่ เลาะหาเอาหน่อไม้ หลายมือแล้วยายก็ได้ หน่อไม้ก็สียาวๆก็สีหลายๆแล้วก็สิ บักพริกก็พอได้กินอยู่ดกขนาดบักพริก โอ้ยบักพริกบักพริก หลายก็เลยบ่อยาก ว่าสิมาสับหน่อไม้หวกนี่ละจ้าเด้ หน่อหวกกำลังออกหน่อ พริกก็เก็บแล้วเมื่อวานนี้ ยอดผักบุ้ง พริกยายก็กำลังออกใหม่อีกจ้าพ่อ น้อยน้ำยายเด้อพุ่นโอ้หลายเถอะจ้า โอ้ยเก็บขายกินบ่ทัน สิไปขายจ้ะเนาะ จ้า กะเขาก็สวัสดีนะ บักพริกก็พอได้กินอยู่ดกขนาดบักพริก โอ้ยบักพริกบักพริก เด้อหน่อไม้มาสับหน่อไม้น้ำยายเด้อ สิไปเฮ็ดเมนูได้ดอกสับออกไปก็พักจะมันอึดหมาก จะมันอึดลูก บ่มาเกิดน้ำหลายๆในลูกเบิ่งเด้อฮะโอ้ยพักจะมันอึดหมาก จะมันอึดลูก บ่มาเกิดน้ำหลายๆในลูกเบิ่งเด้อฮะโอ้ยมาปลูก คงยายก็ได้ ปลูก ปลูกปีนี้ละจ้ะนี่เด้นี่กำลังเป็นหมาก กินก็ เหลือไหม บ่ใครได้กินไหมบักพริกเจ็บท้องพวก เกลือยาว บักพริกก็พอได้กินอยู่ดกขนาดบักพริก พวก โอ้ยบักพริกบักพริก นี่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งมาชม สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคน ไปหนึ่งไว้บ่ นี่ก็น้ำหมากพูนหลายอยู่หลายอยู่พอได้กินอยู่จ้า สวนป่าผักแป้น เอาหน่อไม้เอาไปเฮ็ดได้จ้าบาทนี่ฮะไปไปเบิ่งกับยาย เมื่อวานนี่ก็มาลกหญ้าอยู่ก้า สับหน่อไม้กันเด้อบัดนี้เด้อ สับหน่อไม้กันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งมาชม สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนพุ่นละ ยายก็ได้ สับเอาหน่อไม้หวกหน่อไม้ล้างออกไป รวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จกันเอาหน่อไม้เอาไปเฮ็ดได้จ้าบาทนี่ฮะไปไปเบิ่งกับยาย เมื่อวานนี่ก็มาลกหญ้าอยู่ก้า พริกก็เก็บแล้วเมื่อวานนี่ ยอดผักบุ้ง ผักพริกยายก็กำลังออกใหม่อีกจ้าพ่อ ดกอีหลีจ้าพ่อบักพริกยาย พามาชมสวนเด้อสวนผักแป้นนี่ละ พริกก็เก็บแล้วเมื่อวานนี่ ยอดผักบุ้ง ผักพริกยายก็กำลังออกใหม่อีกจ้าพ่อ เอาไว้หลายก็มือนี่ก็สิยาวโพด สับหน่อไม้หวกออกไปเฮ็ดหยังน้อบัดนี้หน่อไม้หวกข่อย บักพริกก็พอได้กินอยู่ดกขนาดบักพริก โอ้ยบักพริกบักพริก มาปลูก บักฮงยายก็ได้ ปลูก ปลูกปีนี้ละจ้ะนี่เด้นี่กำลังเป็นหมากเอาไว้หลายก็มือนี่ก็สิยาวโพด สับหน่อไม้ฮวกออกไปเฮ็ดหยังน้อบัดนี้หน่อไม้ฮวกข่อยนี่แม่คือบ่ดกดกแน่ ต้นพอได้อยู่ได้กินผัดสูงแท้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ยเอาจั่งซี้ บักพริกก็พอได้กินอยู่ดกขนาดบักพริก โอ้ยบักพริกบักพริก นี่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชม สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้า ยายก็พามาเบิ่งนี่แหละหน่อไม้ว่ายายต้องได้เอาหน่อไม้เอาไปเฮ็ดได้จ้าบาทนี่ฮะไปไปเบิ่งกับยาย เมื่อวานนี่ก็มาลกหญ้าอยู่ก้ามาบ้านยาย ต้องดูตะลุโตนบ่บักฮงเตี่ยยายก็ได้ลองดู เป็นต้นละหมากเอาไว้หลายก็มือนี่ก็สิยาวโพด สับหน่อไม้ฮวกออกไปเฮ็ดหยังน้อบัดนี้หน่อไม้ฮวกข่อยยิ้มสับหน่อไม้กันเด้อบัดนี้เด้อ สับหน่อไม้กันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้สับเขียบ ผลปลาผักเปลี่ยนก็ได้ใหญ่ขึ้นอีกแล้ว มาปลูก ผลคงย่ายก็ได้ ปลูก ปลูกปีนี้ละจ้านี่เด้นี่กำลังเป็นหมากโอ้ย ให้ได้กินหมากเนี่ยเด้อให้ได้ออกหมากออกผลให้ยายได้กินแน่ลูก ไปพาไปเบิ่งหน่อไม้ด้วยปะนี้หน่อไม้ก็นี่แม่คือบ่ดกดกแน่ ต้นพ่อได้อยู่ได้กินผัดสูงแท้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ยเอาจั่งซี้บักเขียบ ผลปลาผักเปลี่ยนก็ได้ใหญ่ขึ้นอีกแล้ว บักพริกก็พอได้กินอยู่ดกขนาดบักพริก โอ้ยบักพริกบักพริก ผักก็มันอึดหมาก จะมันอึดลูก บ่มาเกิดน้ำหลายๆในลูกเบิ่งเด้อฮะโอ้ยไหนบ่หวกเนาะไม่เลี้ยงบ่เนี่ย สับออกไป ไม่ไผ่เลี้ยงอันนี้ ไปสับเพิ่นออกไปเฮ็ดแล้วเนาะ บ่อยากให้เพิ่นหนาเพิ่น หยัง ผักบ่แม่นตัวนี้หมารวยๆตัวนี้คุณร่ำรวยก็มากับยาย คุณร่ำรวยนี่ก็มากับยาย ผักบ่แม่นตัวนี้หมารวยๆตัวนี้คุณร่ำรวยก็มากับยาย อ คุณร่ำรวยนี่ก็มากับยาย สวนผักแป้นเท่านี้แหละ ผักอัน ทั่วผู้ก็กำลังออกหมากจ้าค่ะ หมากกันจ้า เด้อหน่อไม้มาสับหน่อไม้น้ำยายเด้อ สิไปเฮ็ดเมนูได้ดอกสับออกไปก็น้อยน้ำยายเด้อผลโอ้หลายเถอะจ้ะ โอ้ยเก็บขายกินบ่ทัน สิไปขายจ้ะเนาะสับหน่อไม้ออกไปเฮ็ดจ้ามื้อนี้ <laughs> ยิ้มค่ะยิ้มนี่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งมาชม สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนมาปลูก คนคงย่ายก็ได้ ปลูก ปลูกปีนี้ละจ้ะนี่เด้นี่กำลังเป็นหมากโอ้ย ให้ได้กินหมากเนี่ยเด้อให้ได้ออกหมากออกผลให้ยายได้กินแน่ลูก ไปพาไปเบิ่งหน่อไม้ด้วยปะนี้หน่อไม้ก็ไปเสียมน้ำอยู่ เลาะหาเอาหน่อไม้ หลายมือแล้วยายก็ได้ หน่อไม้ก็สียาวๆก็สีหลายๆแล้วก็สิเอากินยากแล้วก็บ่อยากซ้ำดอกบ่อยากเพิ่นดอกบ่อยากเพิ่นดอก เพิ่นสูงโพด ลูต้นมาบ้านยาย ลองดูตะลุโตนบ่บักฮงเตี่ยยายก็ได้ลองดู เป็นต้นละหมากจ้า เสาร์วันพฤหัส สายแน่นั่นแหละ ยายก็สิพาเลาะเขาสวนนะจ้ะ มาปลูก บักฮงยายก็ได้